สบายดี ทักทายสบายดีเพื่อนๆ พี่น้องนะ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านของเพื่อนแล้วเหมือนเดิมจ้าทุกคน ร้านเจ๊นิดหน่อยเนาะ อ๋อ มันฮ้อน อากาศฮ้อนมาเลยทุกคน ก็เลยอยากกาแฟนมนะ นี่เพื่อนนะ สั่งกาแฟมาแล้วจอกหนึ่ง <laughs> อยู่ร้านเจ๊นิดหน่อย วันนี้มาดีก็นิดหน่อย แก้วหนึ่งเพื่อน แก้วภาษาไทยเป็นแก้วบ่
ใช่ แก้วหนึ่ง
เจ๊นิดหน่อยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊นิดหน่อยทุกคนเนาะ เรามาอุดหนุนกาแฟร้านเจ๊นิดหน่อยเหมือนเดิมจ้า ขายดีบ่เจ๊ วันนี้ขายดีบ่
มื้อนี้บ่ปานใด อยากเงียบๆ ได้มื้อนี้ค่ะ พี่น้อง FC ทางไทยทางลาว ไกลไปไกลมากะแวะแหน่เด้อ มื้อนี้มาอุดหนุนแหน่เด้อ มื้อนี้เงียบๆ มื้อนี้จักคนไปไสเบิดพี่น้อง
เงียบแฮงบ่
อยากเงียบ เป็นมื้อนี้เงียบแฮงมื้อนี้ค่ะ มิดจิลี่อยู่
อดทน อดทน อดทนเจ๊นิดหน่อย ถึงมื้อนี้อากาศถึงจะฮ้อน แต่ว่าคนบ่ค่อยหลาย เพิ่นว่าเจ๊นิดหน่อยว่าเนาะ แม่นบ่
แม่น ถนนหนทางก็บ่ค่อยมีรถ คืออันแต่ละมื้อนะ ก็คือปกติ มื้อนี้รถน้อยมื้อนี้ค่ะ ถนนหนทางก็รถน้อยพี่น้อง
แต่ก่อนนั้นเพิ่นว่ามีรถบรรทุกนะ ที่ว่าขนส่งสินค้าจากฝั่งไทย ก็เคยมาแวะซื้อ อุดหนุนน้ำซอยเพิ่นได้
ช่วงนี้ก็เริ่ม เพิ่นก็เริ่มมาซื้อซอยอยู่ได้
ช่วงนี้มีบ่
แม่น ช่วงนี้เห็นเพิ่นเริ่มมาซื้อซอยอยู่
รถบรรทุกมาเจ๊
แม่น รถอัน
จากฝั่งไทยเนาะ
จากฝั่งไทยอะไร ที่เพิ่นแก่พวกมัน พวกไม้บ่
ไม้วิกเนาะ
แม่น ไปทางอัน เพิ่นแก่ไปทางชายแดนเวียดนามไปเลยพี่น้อง เพิ่นก็มาแวะซื้อเด้ เมื่ออันสองสามมื้อหลังก็มาแวะซื้ออยู่ ซื้อซอยอยู่ เพิ่นก็ เพิ่นมาอุดหนุน เพิ่นว่า
เพราะว่าเส้นทางเส้นนี้นั่นเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ครับว่าทุกคน เส้นทางหมายเลข 9 สิเป็นเชื่อมระหว่างเส้นทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ แล้วก็เวียดนาม สามประเทศ รถบรรทุกจากฝั่งไทยนี่ คนอีหยังต่างๆ เนาะ ผ่านเส้นทางนี้ เส้นทางที่เราเห็นให้เบิ่งกันพี่น้องทุกคน นี่เนาะ เส้นทางเป็นเส้นทางหลัก เส้นทางหมายเลข 9 R นะ R หยังก็เส้นทางหมายเลข 12 เอเชียนไฮเวย์ 12 ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันเป็นเส้นทางก็ได้ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะ เจ๊หน่อยก็ขายดีให้หนุ่มฝั่งไทยอยู่ได้ หนุ่มฝั่งไทยก็เคยมาแวะตลอดเนาะ
นี่
แม่นบ่
รถบรรทุกอันฝั่งไทยเพิ่นก็กายมาทางนี้หลายเด้พี่น้อง กายมาทางไปส่งของทางเวียดนาม ทางแถวๆ ใกล้ๆ เวียดนามเพิ่นว่า
ชายแดน
แม่น
แต่ประมาณนี้ทุกคน หมายว่ารถนี่เด้ ไทยเบิ่งทางด้านหลังในรถนี่หลายน้องนี่บอกไป รถบรรทุกทั้งนั้นเลย สินค้าจากฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะเพื่อนเนาะ จะได้กับ FC ท่านใดเนาะ ที่คิดฮอดคิดถึงเจ๊นิดหน่อย นี่แหละ
กลับมาอีกแล้วเด้อ
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเลยเจ๊นิดหน่อย
กลับมาอีกแล้ว เพราะว่าอัน ก็ได้ว่า ตะกี้ผัดได้ลงน้ำมันช่องน้องโพสีเนาะ
แม่
เดี๋ยวนี้ก็ บ่ได้ค่อยลงแล้วของเงินหมู่ก็ เพิ่นก็ลังเตือเพิ่นก็มาแวะลังเตือเพิ่นก็บ่ได้มาแวะเพิ่นก็มาแวะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็มาแวะอุดหนุนอยู่ดูอยู่พี่น้อง ก็พอได้เงินน้ำเพิ่นอยู่
<laughs>
<laughs> พอได้เงินน้ำเพิ่นมาหมุนอยู่แต่ละมื้อแต่ละมื้อก็ช่วงนี้เพิ่นก็มาดูอยู่
มาดูนะทุกคน
มากินซอยดูอยู่มา
กาแฟกาแฟ
ซื้อซอย กาแฟกาแฟโบราณ ช่วงนี้เพิ่นเปลี่ยนมากินกาแฟโบราณ
แต่ก่อนกินอะไรยังก็
กินเนี่ยชานมได้แต่ก่อนเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้เพิ่นช่วงสายเพิ่น ขาดแล้วนม <laughs>
ขาดนมเยอะต้องบำรุงนมจ้า
ขาดแล้ว เพิ่นพี่น้องแบบว่าเพิ่นก็เริ่มคมๆแล้วนะ
<laughs>
เพิ่นก็เลยหันมากินกาแฟกาแฟนมกาแฟโบราณ
เออเออ ประมาณนั้นนะทุกคน เฮากับมาลีน้ำหมูเฮาคือเก้ามื้อนี้นะ เสียแล้วก็ได้พี่น้องเนาะจะได้พี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ ของสายลมถิ่นเซโนก็อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เฮาก็เหมือนเดิม โสดเหมือนเดิม ฮ่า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 
อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ โดนๆเห็นหน้ากันเทื่อนึงก็มากด ให้หลายๆแน่
เจนิดหน่อยอร่อยทุกอย่าง สายาเพิ่นนะพี่น้อง เจนิดหน่อยอร่อยทุกอย่างนะ ห่านเพิ่นเดี๋ยวสิรีวิวสิ ฮะ
อร่อยอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs> นี่ได้ใช้เบิ่งนะใช้เบิ่งนะห่านเพิ่นกันทุกคน นะรีวิวห่านเพิ่นที่นึงกันนี่ นี่คือห่านเพิ่นทุกคนโอ้ขายดีได้เจหน่อยนี่บ่ นี่นี่นี่น้ำเพิ่นนะพี่น้องนะ
ไกลไปไกลมากระแบในเด้อ
กลับไปกลับมาแวะซอยไปเด้อพี่น้องเด้ออุดหนุนแหน
ใส่ในเด้อพี่น้อ่งเด้อ
พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวที่เป็น FC ของเฮาที่มาติดตามชมคลิปของเฮานะทุกคนนะ
เนาะ
โรงเรียนนั่นอยู่ทางเขาโรงเรียนบ้ามศ ชัยเพชรนะทุกคนนะ
ได้ยาเก็บ
ชัยเพชรชัยเพชรพี่น้อง
อ่ะสีแดงเพเวอร์อยู่
เฮ้ยเท่านี้ว้านี่นะใช้เบิ่งหาดเพิ่นนี่ นี่นี่ นี่พี่น้องนะประมาณนี้ทุกคน ใครมือจื้อบ่ได้ก็จื้อคือดังนี้เอาพี่น้องนี่คือดังนี้นี่นี่กลายมาชื่อคือดังนี้เนี่ย ST ทั้งนั้นเขียนในเทิงเฮือน ST ที่คือเจ้าของเงินเนาะ ฟังนี่เลยทุกคน ส่วนเราก็ทานเหมือนเดิมจ้า ทานน้ำเหมือนเดิมจ้า
เดิมไม่มีวันหยุด เป็นแม่ค้าบ่ค่อยมีมือหยุด
อร่อยนะพี่น้องนะโอ้แซ่บพี่น้องแซ่บมากอร่อยมากเลย
เป็นแม่ค้าบ่ค่อยมีมือหยุดดอกพี่น้อง มันหยุดมื้อหนึงมันก็
หารายได้บ่
ขาดรายได้แน่แล้วก็ได้ ยกทุนเก่ามา
มาใส่
ลงทุนนำอีก เพราะว่าเฮาก็กำไรเล็กๆน้อยๆได้ขายน้ำมัน บ่ได้กำไรหลายปานใด พอแต่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินอยู่แต่ละมื้อ
FC ท่านไหนสนใจอยาก support เจ๊นิดหน่อยก็โอนตังมาได้พี่น้องเพิ่นว่า <laughs> ได้บ่เจ๊ได้บ่
ได้ได้ได้ รับเบิดน้ำใจ
ครับน้ำใจจากเพื่อนๆ FC ก็ฝากมาแบบ support ในนาม FC อยาก support ช่วยเหลือกันได้แล้วพี่น้องเนาะ เจ๊หน่อยก็ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งแหละที่ถ่ายคลิปเฮาตลอดถ่ายคลิปเป็นประจำเพิ่นก็สิมีช่องอยู่จะหน่อยแต่ว่าบ่ทันตั้งเพิ่นว่า
แต่ว่า มันยังขาดโทรศัพท์มันอันใหญ่โพดพี่น้องก็เลยบ่อยากยันมันลำบากเวลาถ่ายคนเดียว
ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันมีโทรศัพท์เพิ่นจะตั้งช่องอยู่เจ๊หน่อยก็ฟังเบิ่งตัวจริงเพิ่นว่านะพี่น้องนะ
หากสิได้เห็นอยู่ดอกพี่น้องสิได้เห็นอยู่ ก็ สิเฮ็ดอยู่แต่ก็ นี่แหละฟังเบิ่งไปก่อนนี่
จะได้ก็ถ้าพี่น้องข้างในยังคิดถ่ายคิดเฮาจะถึงเจ๊หน่อยก็เบิ่งในช่องเฮาพี่น้องจะได้เห็นตลอด เพราะเฮาก็แม่นถ่ายคลิปให้เพิ่นแหละพี่น้องหมู่กันนี่แหละมาแวกันตลอดตลอด หมู่กันเฮียนนำกันแต่น้อยๆแต่พี่น้องเป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันเป็นเพื่อนกันแต่น้อยๆพุ่นแหละเนาะของเจ๊หน่อย
สิได้เห็นอยู่ดอกพี่น้อง
เนาะ
แต่ว่าก็ ถ้าให้อัน มันพร้อมกว่านี้ก่อนจ้ะ <laughs> มันจังสิโอเคเฮ็ดหยังกับมันก็จังสิ
นะ ฝากหันด้วยฝากหันก็ได้มา
มีกำลังใจเนาะ
ฝากหัน
ฝากข้านน้ำน้อยๆในเด้อพี่น้องไกลไปไกลมากะ
เจ๊หน่อย มาแว
มาแวะในเด้อ มาแวะอุดหนุนแหน่จักจอกจักได้กะ
ยังดี
ยังดี <laughs>
นะสำหรับคลิปนี้กับสีประมาณนี้ทุกคนเอาแบบประมาณ 7-8 นาทีแล้วทุกคนเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบของสายลมถิ่นเชโน Channel นะพี่น้องเนาะ ฝากถึงเพื่อนๆ FC หรือน้องๆนุ่งๆทีมงานที่ว่า ต้องการคำปรึกษาในเรื่องของ YouTube ว่า ทักมาได้พี่น้องตาม LINE ตาม Facebook ที่ขึ้นให้อยู่ในจอตอนนี้ช่วงนี้ก็มีทีมงานติดต่อมาหลายอยู่ปรึกษาเรื่อง YouTube เพิ่นเนาะ เมื่อวานก็มีอีก 2-3 คน เรื่องราคาก็ว่ากันได้พี่น้องบ่ปัญหาลงราคาได้บ่แพงถึกๆพี่น้องเนาะ ตาม LINE และ Facebook ที่ขึ้นหน้าจอพี่น้องเด้อ
ราคาพี่น้องเนาะ
แม่น
ราคาพี่น้อง
ราคาพี่น้องพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้เจ้ากับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเจ๊นิดหน่อย บ๊ายบายสีบายดีทุกคนบ๊ายบาย
สบายด